สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่องชาติ ชาเนล นะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดู บรรยากาศแหล่งท่องเที่ยวปางเปาบีชนะครับผมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมสวยงามได้บรรยากาศมากนะฮะเดี๋ยวเราไปดูไปชมกันเลยนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนนะฮะไปกันเลยนะครับไปดูไปชมกันเลยครับผม ครับท่านผู้ชมจุดนี้ก็จะมีชิงช้าด้วยนะครับ ชิงช้าเป็นรูปหัวใจนะครับ โอ้โห สวยงามมากนะฮะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบถ่ายรูปนะครับ ลงสตอรี่นะฮะ โอ้โห สวยงามจริงๆครับผม ห้ามพลาดเลยนะฮะท่านผู้ชม ไม่มาไม่ได้แล้วนะครับ สวยงามได้บรรยากาศมากเลยทีเดียวนะครับผม ครับท่านผู้ชมส่วนโซนนี้ก็จะเป็นบันไดสวรรค์นะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะฮะเราจะไปถ่ายรูปข้างบนกันนะครับ ว่าจะวิวจะสวยงามขนาดไหนนะฮะ บันไดสวรรค์นะครับผมโอ้โหสวยงามไหมท่านผู้ชมสูงมากเลยทีเดียวนะฮะขาสั่นเลยนะฮะ อ่าสั่นนิดๆนะครับผม อยู่ข้างบนถ่ายลงมานะครับ บันไดสวรรค์นะครับผม สั่นหน่อยนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชมในช่วงเทศกาลวันหยุดนะฮะมาเที่ยวมาชมกันนะครับปางเปาบีชนะครับผม ท่านผู้ชมผมลงมาแล้วนะครับ <laughs> สูงมากเลยนะฮะขาสั่นนะครับลงค่อยๆลงนะครับผม ขึ้นมานี่ถ่ายไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันต้องมองที่ขั้นบันไดนะครับ โอ้โหสวยงามนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลงไปแล้วนะครับ สูงมากเลยฮะท่านผู้ชม นะครับ ครับส่วนโซนนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะฮะท่านผู้ชม ทุ่งนานะครับปลูกเป็นขั้นบันไดนะครับสวยงามนะฮะตอนนี้ก็กำลังปลูกเป็นต้นกล้าอยู่นะครับ ถ้าโตขึ้นนะฮะก็จะเขียวชอุ่มคงสวยงามน่าดูนะฮะแถวนี้ก็เป็นซุ้มอาหารนะครับผม ก็จะเป็นโซนอาหารโซนกาแฟนะฮะมีให้ท่านผู้ชมได้ดื่มได้ ชิมกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะข้ามไปดูฝั่งนู้นนะครับผม ครับท่านผู้ชมส่วนโซนนี้ก็เป็นทรายหาดนะครับ โอ้โหตรงนี้ทรายหาดสวยงามมากท่านผู้ชมโอ้โหห้ามพลาดนะฮะ มาดูนะครับโอ้โหทรายหาดขาวมากนะฮะทรายขาวมากเลยท่านผู้ชม โอ้โห เป็นจุดชมวิวนะฮะเป็นจุดถ่ายรูปนะครับผมที่นี่นะฮะ น้ำใสมากเลยนะฮะท่านผู้ชมครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนข้างในนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมทรายขาวมากเลยนะฮะนี่ฮะ เป็นทรายนะครับผม สะอาดนะฮะน้ำใสนะครับผม หมอนสีชมพูเลยทีเดียวนะฮะสำหรับคู่รักนะครับผม อ่าวันหยุดเทศกาลนะฮะพาครอบครัวมาเที่ยวนะครับที่นี่นะฮะน้ำใสเลยนะฮะท่านผู้ชมนะครับ อ่าแต่เล่นไม่ได้นะครับห้ามลงเล่นนะครับผม จุดนี้ก็เป็นจุดชมวิวนั่งถ่ายรูปนะครับ ได้บรรยากาศสวยงามจริงๆนะครับผม ปางเปาบีชอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ครับผมท่านผู้ชมน้ำเย็นใสจริงๆนะครับผม สะอาดมากนะฮะ บรรยากาศก็เย็นสบายนะครับไม่ร้อนเกินไปนะฮะช่วงนี้นะฮะช่วงเทศกาลนะฮะ นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับผม ครับท่านผู้ชมครับส่วนโซนนี้ก็จะเป็นผลไม้ยักษ์นะฮะ สวยงามนะฮะมีทั้งกล้วยแตงโมผลไม้สับปะรดทุเรียนนะฮะเงาะนะครับผม อันนี้ก็สำหรับ นักท่องเที่ยวที่ชอบถ่ายรูปนะครับตัวนี้ก็จะเป็น มุมถ่ายรูปที่สวยงามนะครับผม อันนี้ก็สวยงามจริงๆนะฮะ ผลไม้ยักษ์นี่เหมือนจริงๆเลยนะครับผมท่านผู้ชมฮะอย่าลืมมาถ่ายรูปกันนะครับผมปางเปาบีชนะ อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ครับจุดต่อไปก็จะเป็นให้นมน้องแกะนะฮะท่านผู้ชมครับ แกะกำลังน่ารักเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวเรามาป้อนนมน้องแกะกันนะครับผม บรรยากาศดีนะฮะ นี่เราก็มา ป้อนนมน้องแกะนะครับสวัสดีครับน้องแกะครับ
อ่ะป้อนนมป้อนนมแกะอ่ะอ่าเนี่ย อ่า
น่ารักนะครับท่านผู้ชมครับคงจะหิวนะครับ โอ้ตัวนี้น่ารักครับผม
คิดว่าแต่อะไร อย่าอมดูเต็มเลย กิน นี่ยืน ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว อ่าตัวนี้มันตัวนี้มันตัวนี้ เอาหมาจะกินด้วยหรือไง เอามามามาแบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกันอ้าว ยิ้มหน่อยค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับสถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่อำเภอแม่แตงนะครับผมอ๋อก็เป็นถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากนะฮะท่านผู้ชมครับหาได้บรรยากาศดีมากมีจุดชมวิวถ่ายรูปนะครับ หาท่านผู้ชมนะฮะไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนนะฮะสถานที่แห่งนี้ก็เป็นทางเลือกของท่านผู้ชมนะฮะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามจริงๆนะครับพลาดไม่ได้นะฮะต้องมาต้องมาชมนะครับผม เทศกาลวันหยุดยาวนะฮะท่านผู้ชมนะฮะอย่าลืมนะฮะพลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะครับผม ครับก็ได้เวลากลับกันแล้วนะครับมาท่านผู้ชมครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับครับสวัสดีครับ